และหาแนวทางช่วยเหลือกันว่าจะแก้ปัญหาของพี่น้องแรงงานยังไงบ้าง อยากจะฝากกับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมนี่ได้พยายามสะท้อนบอกกับพี่น้อง หลายๆเวทีว่าพวกเราในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ใช้แรงงานและคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับการกระบวนการการมีส่วนร่วมสร้างประเทศนี้ให้เป็นประเทศประชาธิปไตยหรือเป็นประเทศรัฐสวัสดิการก็คือการให้พวกเรามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันพวกผมไม่สามารถที่จะทำเองได้โดยโดยคนไม่กี่คนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือณขณะนี้พี่น้องได้ พี่น้องได้เลือกพวกเราให้ความไว้วางใจพวกเราในการที่จะทำหน้าที่นี้พวกเราก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือแรงสนับสนุนจากพี่น้องนะครับว่าจะสนับสนุนพวกเรานะครับให้พวกเราสามารถที่จะเดินหน้าไปได้ตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลก็ยังยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมหัวหน้านะครับ
ในกระบวนการเจรจา
ก็อยู่ในกระบวนการการเจรจานะครับเราก็หวังว่าหวังว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
กลายเป็นนักข่าวไปแล้วเนี่ย
นะครับ จะให้กำลังใจพวกเรานะครับจะให้กำลังใจพวกเราและก็สนับสนุนสร้างสร้างประเทศนี้ให้เป็นประเทศรัฐสวัสดิการไปด้วยกันก็คือขาดคนใดคนเหมือนเราอยู่ในโรงงานใช่ไหมครับเราอยากให้สหภาพแรงงานเข้มแข็งเราก็ต้องช่วยกันนะครับจะรอให้แต่คณะกรรมการทำก็ไม่ได้ในขณะเดียวกันเราอยู่ในประเทศนี้นะครับเราก็ต้องช่วยกันในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับอยากให้พวกเราถ้ามีโอกาสมาร่วมกับพวกเราเครือข่ายผู้ใช้แรงงานพรรคก้าวไกลสร้างประเทศนี้ให้เป็นประเทศที่รับเป็นรัฐสวัสดิการด้วยกันครับขอบคุณครับ